มีพ่อคนหนึ่งที่กินข้าวเหนียวโรยเกลือ เพื่อให้ลูกได้กิน ไข่ต้มคนละฟอง พ่อสมานชายวัย สี่สิบห้า ปี จากอำเภอเล็กๆ ในสุราษฎร์ธานี เป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวที่ต้องดูแลลูกสามคนตามลำพัง หลังจากภรรยาจากไปอย่างกระทันหัน เขาทำงานก่อสร้างรับจ้าง รายได้ไม่แน่นอน บางวันมีงาน บางวันไม่มี ทุกเช้าที่ตลาดสด พ่อสมานจะยืนอยู่หน้าร้านขายไข่ต้ม นับเงินในกระเป๋าอย่างระมัดระวัง แค่ สามสิบ บาท ซื้อไข่ต้มได้แค่ สาม ฟอง พอดีกับลูก สามคน ลูกคนกลางสังเกตเห็นบางอย่าง ทุกมื้อเช้า พ่อจะนั่งดูพวกเขากินไข่ต้ม แต่ตัวเองกินแค่ข้าวเหนียวโรยเกลือ พ่อไม่หิวหรอคะ ทำไมไม่กินไข่บ้าง ลูกสาวถามด้วยความสงสัย พ่อสมานยิ้มบางๆ ลูบหัวลูก พ่ออิ่มแล้วลูก พ่อกินข้าวมาก่อนแล้ว แต่ความจริงคือ เขาไม่มีเงินพอที่จะซื้อไข่ฟองที่สี่ แล้ววันที่ทุกคนกลัวที่สุดก็มาถึง หัวหน้าคนงานเรียกพ่อสมานเข้าไปในสำนักงาน โครงการก่อสร้างถูกระงับ คนงานทุกคนถูกเลิกจ้างทันที พ่อสมานยืนนิ่ง ในกระเป๋าเหลือเงินแค่ร้อยกว่าบาท ลูกยังต้องไปโรงเรียน ค่าเทอมใกล้จะถึง เขาไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะเอาอะไรให้ลูกกิน คืนนั้น พ่อสมานนั่งมองลูกที่กำลังหลับ น้ำตาไหลอาบแก้ม เขาล้มเหลวในฐานะพ่อแล้วหรือ เช้าวันใหม่ พ่อสมานตัดสินใจขายมือถือเก่าที่ใช้มานาน ได้เงินมา หกร้อย บาท เขาเดินไปหาป้าส้มที่ขายของชำหน้าหมู่บ้าน ป้าครับ ผมขอยืมครกกับตะแกรงปิ้งไก่หน่อย ผมจะเริ่มขายส้มตำ ป้าส้มมองหน้าพ่อสมานด้วยความสงสาร เอาไปเลยสมาน คอยคืนเมื่อมีเงิน หน้าบ้านเล็กๆ กลายเป็นร้านส้มตำแบบไม่มีโต๊ะ ไม่มีเก้าอี้ มีแค่เสื่อผืนเก่าปูพื้น ลูกทั้งสามช่วยกัน คนโตปอกมะละกอ คนกลางล้างผัก คนเล็กวิ่งไปเรียกลูกค้า วันแรกขายได้แค่สองถุง รายได้ สี่สิบ บาท หักต้นทุนเหลือแค่ สิบ บาท พอซื้อไข่ต้มได้แค่ฟองเดียว มีวันที่ฝนตกหนักจนน้ำท่วมหน้าบ้าน พ่อสมานนั่งตำส้มตำใต้ผ้าใบรั่ว มือสั่นเพราะหนาว แต่เขาไม่หยุด พ่อครับ หยุดเถอะ ฝนตกขนาดนี้ไม่มีใครมาซื้อหรอก ลูกชายตะโกนท่ามกลางเสียงฝน พ่อสมานหันมามองลูก ถ้าพ่อหยุดวันนี้ พรุ่งนี้ลูกจะไม่มีข้าวกิน พ่อหยุดไม่ได้ลูก หกเดือนผ่านไป จากวันละสองถุงกลายเป็นวันละยี่สิบถุง คนในหมู่บ้านเริ่มรู้จักส้มตำของพ่อสมาน รสชาติจัดจ้าน ราคาย่อมเยา มีลูกค้าประจำคนหนึ่ง เป็นเจ้าของร้านอาหารในเมือง เขาชอบฝีมือของพ่อสมานมาก ลุงครับ ผมอยากให้ลุงมาเปิดร้านในเมือง ผมจะให้ลุงเช่าที่ราคาถูก นั่นคือจุดเปลี่ยนชีวิต พ่อสมานพาลูกๆย้ายเข้าเมือง เปิดร้านส้มตำสมานอย่างเป็นทางการ สิบสอง ปีผ่านไป จากร้านเล็กๆ กลายเป็นร้านส้มตำชื่อดังของจังหวัด มีสาขาถึง สาม สาขา ลูกจ้างกว่า ยี่สิบ คน แต่พ่อสมานยังคงเป็นคนเดิม ยังคงตื่นแต่เช้า ยังคงลงมือทำเอง ยังคงประหยัดทุกบาททุกสตางค์ วันครบรอบ สิบสอง ปีของร้าน ลูกทั้งสามพาพ่อมายืนหน้าบ้านหลังใหม่ในเมือง บ้านสองชั้นสีขาวสวยงาม พ่อครับ พ่อเคยให้เรากินไข่ต้ม ส่วนพ่อกินแค่ข้าวเปล่า วันนี้ถึงเวลาที่เราจะให้พ่อมีบ้านดีๆ สักหลัง ลูกชายคนโตพูดเสียงสั่น ลูกสาวคนกลางยื่นกุญแจให้ นี่คือบ้านของพ่อค่ะ พ่อไม่ต้องลำบากอีกแล้ว พ่อไม่ต้องกินแค่ข้าวเปล่าอีกแล้ว พ่อสมานยืนนิ่ง น้ำตาที่เก็บไว้นานปีไหลออกมา พ่อไม่เคยเสียใจเลยที่ต้องกินข้าวเปล่า เพราะมันทำให้ลูกของพ่อเติบโตมาได้ขนาดนี้ จากไข่ต้มสามฟองในวันที่ยากลำบากที่สุด สู่เจ้าของร้านส้มตำสามสาขาในวันนี้ นี่คือพลังของความรักที่ไม่มีวันแพ้ ถ้าคุณรู้สึกประทับใจ แชร์เรื่องราวนี้ต่อ เพื่อให้กำลังใจทุกคนที่กำลังลำบาก ว่าวันหนึ่ง ความพยายามจะไม่เคยทรยศ เหมือนพ่อสมานที่ไม่เคยยอมแพ้เพื่อลูก